เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านสภาพดีราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับตัวถังเดิมๆบางๆเป็น Toyota Corolla สามห่วงครับปีเก้าสี่รุ่นรถดีพิมพ์นิยมนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา เบาะหนังครับ ยางพร้อมใช้นะครับล้อแม็ก เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อยซีซีครับประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยเครื่องดีสีสวยแอร์เย็นครับระบบหัวฉีดนะครับเครื่องระบบหัวฉีดเลือกเดินเบานิ่งๆนะครับ มีเครื่องเสียงครับคันหน้าคันหลังเดิมๆเป็นรถบ้านครับคันนี้ภาษีหกสามครับราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับคันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับ ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับจะนัดดูรถ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ใส่ตรงเข้าไปได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปครับ คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังครับมีขาดตะเข็บนี่ครับตามรูปเลยหน้าต่างไฟฟ้าสี่บานครับ เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสามห่วงอึดถึกทนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ